ครับ
บี้
ใช่ครับห้องอาหารอย่างเดียวเลยครับ แล้ว
เออแปลกนะทำไมโรงแรมไทยไม่ใช้อย่างนี้ ไปใช้ของฝรั่งแต่โรงแรมจากต่างประเทศมาใช้ของไทย
โรงแรมไทยมีครับตอนนี้มีครับ
เอามีอะไรใช่ไหมอ๋อ
มีครับ ในคือ เซ็นทรัลแกรนด์พัทยา
อ๋อครับ
ใช้ครับแล้วก็
จากกรกฎ
ครับแล้วก็เอมิลีภูเก็ตนะครับแล้วก็ม
อืมี
ผมจำชื่อไม่ได้ ชาชาที่สมุย
อืม
ทุกครั้งที่ไปเนี่ยจะต้องไป set up ที่หน้างานอย่างนี้เราก็ไปฟรีเพราะว่าพื้นที่ของหน้างานเนี่ยเราต้องการความสมบูรณ์แบบของตัวผลงานเขาก็เชิญเราเป็นนาว
ครับ
artist ของแชงกรีล่า
อืม
ไปพักฟรี สบายมากเลยครับ
ครับ แหมแต่ก่อนนี่ใช้เวลากี่เดือนครับเนี่ย
จริงๆแล้วทำ3 เดือนครับ3 เดือนเพราะว่าจริงๆทำงานเนี่ย 1 เดือนเท่านั้นเอง
โอ้โห แรงงานทุ่มลงไป
ตอนนั้นเริ่มต้นชีวิต การหมุนเวียนเงินยังไม่เท่าไหร่เราก็ขยายงานให้มันนานๆหน่อยเพื่อจะได้หาเงินมาโปะ
ตอนนี้เรื่องเงินปัญหาแล้วฮะท่านผู้ชมฮะเข้มแข็งแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อกี้เล่าให้ผมฟังนอกรอบปีที่หนึ่งเท่าไหร่นะ
ปีที่หนึ่งก็ประมาณไม่ถึงล้านครับ
ปีที่หนึ่งไม่ถึงล้านฮะท่านผู้ชมฮะปีที่สอง
ครับ ก็มันก็ขึ้นมาครับ
ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณ200%
200% อ่ะปีที่สาม
ก็มันก็ขึ้นมาอีกครับเป็น
เป็นกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประมาณ3 ถึง 4 เท่า
3 ถึง 4 เท่านะครับ
ครับ
งงกับชีวิตตัวเองไหมที่
และเดี๋ยวปีหน้านี้จะ ดีไซน์ขึ้นมาอีกเป็นเฟอร์นิเจอร์
เล่นของหนักอีก
เพราะว่ามันสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆเพราะความคิดของเราเห็นอะไรรอบข้างแล้วเราเกิดไอเดียตลอดเวลา
ครับ ครับ
ถ้าความเป็น original เนี่ยการแสดงงานผลงานศิลปะเนี่ยคืองานต้นแบบความคิดของเราเราขยายงานต้นแบบความคิดเป็นขยายเป็นโปรเจกต์
ครับ
ให้เป็นขนาดที่สามารถใช้กับพื้นที่ให้ได้ด้วย
อืม
และพอโปรเจกต์เราก็คิดถึง product ซึ่งจะเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับขายได้ทุกวันมันจะได้มี3ขั้นตอนในการทำงานเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยเราจะต้องทำงานวิจัยในการทำงานศิลปะอยู่เสมอเพื่อจะได้เป็นต้นแบบรถยนต์ยังมีต้นแบบสำหรับการถ่ายทอดงานผมว่าผมก็มีต้นแบบในการกระบวนการทำงานศิลปะเหมือนกันเพราะฉะนั้นการทำงานต่างๆเนี่ยรูปทรงต่างๆมันขึ้นมาจากการวิจัยทั้งหมดพอการวิจัยแล้วขยายแบบให้ทำเป็นสูตรง่ายๆตอนนี้งาน
อืม
Product กลายเป็นทำงานเป็นการบ้านโปรเจกต์เป็นหลักของการทำงานกลางวัน
ครับ
Product ไปทำเป็นการบ้านกลางคืนทำให้รายได้ของทีมงานที่มาผลิตเนี่ยเป็นรายได้ที่ผมภูมิใจมากคือเขาไม่ต้องกังวลว่าวันนี้ลูกเขาจะกินอะไร
อืม ครับ
ครับ
ทุ่มเทได้เต็มที่
ใช่ครับ
คุณก็เรียนการบริหารคนจากตรงนั้นเลยนะฮะแล้วมีผลงานอะไรอีกอ่ะจะได้เห็นผลงานฮะ
ใช่ครับ ครับก็เราได้ไปผลิตให้กับโรงแรมที่เพิ่งเปิดนะอันนี้ล่าสุดไปเลยครับ
ครับ
มารีนาเบย์แซนด์ที่สิงคโปร์นะครับ
ฮะไอ้ที่ เป็นสระว่ายน้ำ
ครับ ใช่ครับ
ที่เขา ที่ตรงอ่าวไอ้หน้าสิงคโปร์ที่ว่าเป็น3 แท่งนะที่เป็นรูปเรือใช่ไหมฮะ
อามารีนา ใช่ครับ ใช่ครับก็ส่งแปลนมาให้ก่อนแล้วก็
โอ้โห
concept นะครับมาให้แล้วให้ผมออกแบบแล้วก็บินมาหาผม
ครับ
แล้วกลับบ้านเลย
บินมาที่บ้านแหลมเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็ไปรับนะครับมาบินมาถ่ายรูปว่าอันนี้พี่ลุงครับลุงที่อยู่บางตะบูนกงทำไม่ได้ผมก็สเก็ตไปหลายแบบ
นี่กง
แล้วก็เขาก็ตกลงที่เป็นแบบ drawing อันนี้แล้วก็
มันคืออะไรครับ
มันคืองานติดตั้งฝาผนังกับล็อบบี้ในโซนของ
อือฮึ
hall ที่3ตึกที่ 3ตอนนี้
ครับ
งานที่ไปประดับเนี่ยนะครับเป็นงานที่ไปติดอยู่บน hall นี้สองจุด ใครไปใครมาแล้วผมมาออกแฟร์เขาก็ถามว่านี่คุณไปทำที่มารีนาเบย์แซนด์ใช่ไหมบอกก็ใช่ขณะที่ปารีสก็ถามเป็นคนดูไบ
โอ้โห โอ้โห
เขาก็ถาม แล้วดูไบก็ขอราคาในการติดตั้งโรงแรมที่ดูไบ
โอ้โหครับทำไม่ทันแล้วทีเนี้ย
แล้วก็เป็นงาน 3ชิ้นนะครับพอเวลาติดตั้งงานเนี่ยตอนแรกเลยนะครับยังไปแกะกล่องที่นู่น คืองานตัวนี้ออกจาก เพชรบุรีบ้านแหลมเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ไป จอดอยู่ที่หน้าลานวัดที่บ้านผมอยู่ แล้วก็บรรจุตู้กันเอง
ครับ
พอขึ้นตู้เสร็จปั๊บก็ส่งไปสัปดาห์หนึ่งเขาก็บอกว่าเราได้เวลาติดตั้งแล้วขอเชิญคุณกรกตไปที่หน้าไซต์งานด้วยเขาก็จองที่พักอะไรให้เสร็จพร้อมทั้งอาหารทุกอย่าง
อืม ที่สิงคโปร์
ที่สิงคโปร์ครับผมก็ไปคนเดียวไปดูว่างานจะต้อง
ติดคนเดียวเหรอ อ๋อเขาจะมีทีมติดแล้วก็
เราไปคุยกับทีมกรุ๊ปออสเตรเลียซึ่งเป็นกรุ๊ปหน้างาน
สั่ง ครับ
ให้เขาติดตั้งให้เรา
อืม
เป็น international
คุณเป็นบุคคลระดับโลกแล้ว
ไป
คุณต้องภูมิใจตัวเองนะคุณกรกคุณเป็นบุคคลระดับโลกแล้ว
แล้วพอทำเสร็จปั๊บก็จะมีอินเดียที่มุมไบอันนี้ผมไม่ต้องไปเพราะว่าทีม set up ของอังกฤษเขาเป็นสถาปนิกที่นั่นเขาก็จัดงานให้เราไปจาก
ฮะ
partner ชาวมาเลเซียแล้วคุยกันก็เอางานไปที่มุมไบ
ครับ ครับ
เป็นลาวันซ่าคอนเวนชั่นฮอลล์
อืม
ที่อินเดียเพิ่งเสร็จนะครับเป็นรูปมะม่วง เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ่ะเปิดให้ดู
มะม่วงชมพู่
โอ้โหนี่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 ขอดูนี้สักนิดนึงเนี้ย
จะทีมยกฮะ บรรจุกล่อง
นี่คุณพ่อคุณแม่งงไหมเนี่ย
ไม่งงแล้วครับ
ตอนแรกงงไหม
ผมก็นั่งทำของผมคนเดียวครับก็ถามว่ามันทำเป็นยังไงทำยังไง
โอ้โหครับ
แต่แม่เขาไม่ขัดจะทำอะไรก็ทำ
ครับ นี่ก็ดูแบบพื้นบ้านทั้งเลยนะ
บ้านๆเลยครับ ที่โรงงานบ้านผมอยู่ข้างหลังตรงนี้ครับ
แล้วที่บ้านติดมี อารมณ์อะไรประมาณนี้ไหมมีประดับอะไรอย่างนี้ป่ะ ไหม
วางไว้กับพื้น <laughs> วางไว้เตรียมแพ็คกล่องหมดเลยครับ
ก็เป็นซะอย่างนี้นะ
ครับวางไว้ครับสำหรับเราจะบรรจุกล่องเพราะว่าไม่มีสต็อกเลย
ครับเราก็ทำให้คนอื่นเอาละครับท่านผู้ชมฮะช่วงหน้า มาดูว่าทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็มาดูของจริงที่อยู่ตรงนี้ครับนี่เตรียมไปประเทศ
เม็กซิโกครับ
เม็กซิโกครับ พักกันสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ KonThaiKhemKheang ครับ ท่านผู้ชมอยู่กับผมชีพธรรมคำวิเศษฮะและคุณกรกตอารมณ์ดีกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดกรกฎอินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งคงจะได้ทราบไปแล้วว่า คุณกรกตเนี่ยได้ผลิตผลงานโคมไฟ ในระดับ world class นะครับในระดับโลกทำไมต้องเรียก world class ครับก็ไปอยู่ในโรงแรมสำคัญของโลกอย่างที่มารีนาเบย์ที่เพิ่งเปิดไปที่ประเทศสิงคโปร์นะครับยังมีที่แชงกรีล่าที่ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์และเซี่ยงไฮ้ครับ
ที่เซี่ยงไฮ้นะครับแล้วของเมืองไทยมีที่ไหนบ้างฮะ
ใช่ครับ มีเซ็นทรัลแกรนด์พัทยานะครับเอมารีภูเก็ตครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ชาชาสมุย
ครับ ชาวอำเภอบ้านแหลมและเพชรบุรีที่ชมอยู่ณตอนนี้นะครับต้องภูมิใจแล้วก็จริงๆไปเที่ยวก็ได้นี่เนาะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ไปเที่ยวที่ตรงไหนฮะ
<laughs> บ้านแหลมครับ <laughs> ตำบลบ้านแหลม
อ้าวแล้วจะรู้ได้ไง
มีเว็บไซต์นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแผนที่ได้เลยครับ
ครับ อ๋อครับกรกฎ .net
ใช่ครับกรกฎ .net ครับ
ฟังแล้วมัน รู้สึกภูมิใจนะ ในโลกเนี้ยคนดังๆของโลกนี่ ไมเคิลเดลใช่ไหม
ครับ
ก็เอาชื่อตัวเองตั้งเป็นบริษัทชื่อเดลคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะฮะ เราก็มีกรกฎเหมือนกันนะเขามีเดลเราก็มีกรกฎนะ
ครับ ครับ
วันหนึ่งไมเคิลเดลอาจจะมาซื้อของคุณกรกฎไปไว้ที่บ้านเขาก็ได้นะ ไปอยู่ในบ้านมหาเศรษฐีของโลกระดับบ้านนี้ทำไหมบ้านเศรษฐีทำไหมยัง
ตอนนี้มีเดี๋ยวมาติดต่อครับจากการที่เราไปแฟร์ที่ฝรั่งเศสนะฮะมีบ้านเศรษฐีมาฮะ
ครับ
โครงการติดตั้งประดับ ตรงบริเวณบันไดขึ้นชั้น3นี่คือ2 3นะครับชั้น2ชั้น3คือติดไม้ไผ่บนโมเสส เข้าไป10เมตรเดี๋ยวเขาบินมาหาในวันที่20 นี้ครับ
ที่ฝรั่งเศส
ที่จีน
ที่จีน
แล้วก็ขอเป็นเอเจนต์
เหรอ
บ้านคนรวยนี่ขอเป็นเอเจนซี่ในประเทศจีนเลยฮะ
ใช้แบรนด์กรกฎใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะคนไทยมีบ้านเศรษฐีไทยไหม
มีครับ
ไม่
<laughs> แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เปิดเผยได้ฮะ เรามีเศรษฐีไทยก็ต้องใช้ของคนไทยนะ
<laughs> ใช่ครับ
บางทีเศรษฐีไทยชอบใช้หลุย
ครับ
นะไม่แพ้หลุย
<laughs> ครับ
อ่ะมาดูผลงานในห้องสักนิดนึง ให้ดูของจริงกันเลยอ่ะผมหยิบหน่อยละ อันเนี้ยราคาขายเท่าไหร่อย่างเงี้ยอันนี้ไปไหนก่อน
ตัวนี้เป็นเม็กซิโกนะครับ
นี่ฮะ
เป็นลายพื้นๆเลยตอนนี้ไม้ที่เราย้อมเนี่ยนะครับอันแรกเลยเนี่ยเมื่อก่อนผมจะย้อมด้วยวิธีการต้มด้วยเปลือก ของไม้ โกงกางมันจะให้สีแดง
โอ้โห
นะครับแล้วเราก็วิธีการต้มต่างๆเนี่ยแล้วก็เราก็ใช้สีทาบ้านด้วย มันก็จะได้ สีที่เป็นธรรมชาติและผสมกัน
ครับ
อันนี้คือผมใช้ลักษณะการผสานเส้นด้วยสายตาแล้วมันจะเกิดสีเมื่อมองไกลๆแล้วมันจะเกิดสี
โอ้โห
ด้วยการผสมสีทางสายตาของเราเองเหมือนเท็กซ์ไทล์
อือหือ
การทอผ้า
อือหือ
นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการมัดการผูกแบบ
ครับ
ชาวประมง ครับง่ายๆแต่ว่ารูปทรงที่เราก็เคยทำกันมาแล้วเราก็เลยใช้เป็นเส้นรูปทรงที่แบบง่าย
เนี่ยราคาขายที่เม็กซิโกเท่าไหร่
ๆประมาณ40,000 3 ถึง 40,000 บาท
ไทย
เออใช่ครับ
โอ้โห
ที่เม็กซิโกนะฮะ
แต่ราคาส่งก็ว่าอีกเรื่องนะฮะนี่ฮะ
โอ้ตัวใหญ่นี่ครับจะ3ถึงอันนี้คือลดลงมาประมาณ25,000ประมาณนี้ครับ
นี่ตัวเล็ก 25,000 นะฮะท่านผู้ชมฮะ บ้านเราก็เป็นโคมไฟธรรมดา
ใช่ครับ
ย่อยลง เอ๊ะทำไมความมีศิลปะเราเป็นคนอย่างเราเนี่ยคุณกรกฎผมเป็นคนไทยเนี่ย
ครับ
เรามีความเป็นศิลปะแล้วแต่ทำไมเราไม่ลึกซึ้งเหมือนเขาเพราะอะไร เรา
เออ
ไปเดินเนี่ย SB Furniture Index Living Mall เนี่ยใช่ไหม ซื้อโคมไฟมาเนี่ยทำไมเราไม่อย่างนี้นะ
ผมว่าประเทศเรามีความภูมิใจอย่างก็คือเราอยู่กับศิลปะอยู่แล้ว
มันก็เลยเป็นเรื่องธรรมดา
ก็ ทุกคนมีศิลปะที่เห็นอยู่รอบตัวอย่างเช่นวัดวาอารามเนี่ยมีความเป็นวิจิตรศิลป์อยู่แล้วอะครับ พอเราไปเห็นสิ่งที่เราแตกต่างเช่นผมไปโบสถ์ที่ ฝรั่งเศส นอตเทอร์ดัมเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็เราก็คิดว่ามีความสวยงามมากเหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับ
คนฝรั่งเศสเอาไม่อาจจะไม่อยากเดินก็ได้
ครับ
นี่อันนี้นิดนึงอ่ะ อันนี้ไปไหนครับ
อันนี้ก็เม็กซิโกครับเพราะว่าเขาใช้หลายสีทุกทั้งชุดนี้ไปเม็กซิโกหมดเลย เพราะว่าสีที่ใช้นี่ก็คือสีพื้นบ้านธรรมดาเนี่ยเป็นสีน้ำมันแล้วก็เราก็แต่ไม้ไผ่ที่เราใช้เนี่ยเป็นไม้ไผ่ที่มีแต่ผิวล้วนๆเพราะว่าต้องใช้การเหลามือ
อือหือ
ทีมช่างที่เหลาเนี่ยก็คือการทีมที่ทำกระด้งกระจาดที่เขาทำเล็กๆแล้วเขาก็เหลาให้กลมแล้วใช้ไม้ไผ่ที่3 ปีไปแล้ว
ผมถามหน่อยนิดหนึ่งอาจจะนอกเรื่องนี้
ครับ
ท่านผู้ชมหรือว่าคุณ ทุกท่านเนี่ยที่หรือว่าชาวบ้านที่ทำอยู่เนี่ยที่เขาทำกระด้งกระจาดอย่างบ้านผมที่ผมเป็นคนเชียงใหม่นะ
ครับ
เขาก็ทำไอ้เครื่องจักสานอะไรกันอยู่แล้วแต่ทำไมเขาทำแบบคุณไม่ได้
<laughs> ไม่รู้
อ้าว ทำกระด้งกระจาดก็ขายตามข้างทางเนี่ย เท่าไหร่30 50มันไม่มีมูลค่านะ
ครับ
นึกออกไหม
ใช่ครับ
เราจะทำยังไง ใส่มูลค่าเข้าไปในตัวนั้นแนะนำท่านผู้ชมหน่อยเนี่ย
คืองานทุกอย่างนะครับ มันมีเวลาของการทำงานนะครับแล้วเราก็ให้คุณค่ากับมันแค่ไหน ในการทำแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นการที่การจักสานที่เราเห็นเยอะๆเนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่มีค่าสำหรับเรา แต่คนที่เขาเห็นคุณค่าของเวลา ในแต่ละชิ้นเนี่ย มันมีคนนั้นอยู่ แต่คนนั้นน่ะเขายังไม่มาเห็นเรา ในเราตอนที่เราทำ ผมคิดว่าเวลาเนี่ยเป็นเครื่อง สิ่งที่มีเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับการดำเนินงานแต่ละครั้งนะครับเพราะว่าเราจะต้องรอให้คนมาเห็นคนที่มาเห็นจะต้องเป็นคนที่สามารถจ่ายได้ด้วยในสิ่งที่เราอยากจะขาย
อ๋อเราต้องไปในจุด
ดูช่องทาง
ที่คนที่เขาสนใจเดินก็คือไปออกงานแฟร์อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เป็นต้น ผมเห็นอย่างที่เชียงใหม่ที่บ้านผมเนี่ย เคยไปออกไหมถนนคนเดินผมไม่เคยออก
ใช่ครับ
ไม่เคย <laughs> ถนนคนเดิน60 บาทยังไม่มีคนซื้อเลยนะ อาจจะมีโคมไฟขึ้นมาแล้วก็เป็นรูปผู้หญิง นะฮะแล้วก็เสียบมีปลั๊กอาจจะเป็นผ้าไหมใส่เข้ามา มันไม่โดนเหรอ ถึงไม่มีคนซื้อครับ
ผมคิดว่ามันมีร้านค้าเยอะอะครับ
เยอะไปอีก
มันหมายถึงว่ามันไม่มีความเป็น original แล้วก็อย่างเช่นผมดูงานที่อย่างเช่น
อืม
ในงานแฟร์ต่างๆเนี่ยจะมีร้านขายดอกไม้พลาสติก
ครับ เพียบ
ทั้งแถวก็จะเป็นดอกไม้พลาสติก
เพียบ
ทีนี้เราจะเลือกซื้ออย่างไรให้เป็นเอกลักษณ์ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสุ่มเพราะฉะนั้นถ้าใครทำงานที่มันเหมือนกันหรือว่าเราแข่งขันในสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยเราก็วัดดวงกันว่าเขาจะซื้อใครเท่านั้นเอง
ครับ อ่า ครับ ฮะเพราะฉะนั้นคุณกรกตกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าต้องทำของที่เป็น original
ใช่ครับเรามีความเอกลักษณ์
เป็นของ monopoly เป็นคือไง
ทุก
การผูกขาดเสมือน